โคตรมั่ว โดน เย้ เย้ พลาดสุดๆ สวัสดีทุกคนครับ ผม BT Panic วันนี้มาอยู่กับเกม Smash Legends เป็นเกมที่ช่วงนี้ผมติดมากๆ ไปดูตัวละครกันก่อนเลยมา ตัวที่หนึ่งของผมก็จะเป็นตัวเริ่มต้น ปีเตอร์ อลิส เรด สโนว์ ซินดี้ ดอนกิโคเต้ และตัวสุดท้าย ไคเซอร์ ตัวหลักๆที่ผมใช้เล่นเลยนะ ก็คือปีเตอร์ ดูสิ พลัง skill โหดซะขนาดเนี้ยไม่ให้เล่นได้ไงอะแต่แน่นอนว่าเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะเสียเปรียบหน่อย เพราะว่ามันจะมีตัวป่วนๆอยู่ก็คือเอ่อ ตัวนี้เจ้าฮุกโคตรป่วนบอกเลย ตีระยะประชิดแทบไม่ได้ถ้าไม่รู้จังหวะ แต่ตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ไม่ใช่ปีเตอร์ แต่จะเป็นอลิส ตัวนี้ผมกำลังฝึกเล่นอยู่ แล้วผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยป่วนใช้ได้เลยเป็นสาย support นะฮะ โดยหลักๆแล้วด่านที่ผมจะใช้เล่นเนี่ย ก็จะเป็นยึดดินแดน ก่อนที่ผมจะกดเล่นไปดู skill กันก่อน นี่ ค้อนบันนี่บันนี่แกว่งบันนี่บันนี่ในแนวราบสร้างความเสียหายรวม เจ็ดร้อย หน่วย เมื่อใช้เป็น skill กลางอากาศจะฟาดบันนี่บันนี่ในแนวตั้งสร้างความเสียหาย สี่ร้อยเก้าสิบ หน่วย ก็ถือว่าเป็นการตีที่ใช้ได้นะสำหรับ support และนี่ก็เป็น skill ระเบิดเวทมนต์บันนี่บันนี่ cooldown แปด วินาทีขว้างกับระเบิดกับระเบิดจะระเบิดเมื่อศัตรูเข้ามาในระยะที่กำหนดสร้างความเสียหาย สองร้อยสิบ หน่วย และ stun เป็นเวลา สอง วิ และ skill ที่สาม Ultimate หลุมดำบันนี่บันนี่ความเร็วสะสมพลังช้าทุบพื้นเพื่อสร้างคลื่นกระแทกสร้างความเสียหาย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หน่วย และดึงศัตรูเข้ามาหาอลิสศัตรูที่โดนคลื่นกระแทกจะติด stun เป็นเวลา สอง วินาทีด้วย และนี่คือรายละเอียด status ของเจ้าอลิสพลังชีวิต ห้าพันสี่สิบ และแน่นอนเพิ่งจะเลเวล ห้า ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ระยะการโจมตีสั้นมาก ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้า อืม ผมรู้ดีเลยล่ะ เพราะว่าเล่นมาบ่อยแล้ว พลังแฝง เลเวล หนึ่ง เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทั้ง skill และท่า ultimate ไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ก็คือถ้าเป็นระยะเวลาที่ยัง cooldown อยู่ ความเสียหายในการโจมตีปกติก็จะเพิ่มมากขึ้น และเลเวลที่สอง ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวล สาม จะเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ถือว่าฟาดแบบ หน้าหักเลยเนี่ย และนี่ก็คือความสามารถของอลิสที่ผมได้มานานอยู่พอสมควร เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็เลยรู้แล้วว่าอลิสทำอะไรได้บ้าง ไปเล่นกันเลยดีกว่า จะแพ้หรือชนะ ไม่สน เอาสนุกพอ โอ้โหยมาแล้ว ขอร้องล่ะ อย่าเจอตัวปืนเลยนะ ตัวนั้นมันป่วนอะ ป่วนมากเลย โอ้โห เจอว่ะ เจอฮุก ฮึบ ขว้างระเบิด อืม ไม่รู้ว่าตัวไหนโดน อ่ะโดน เออ โอ้ย อืม อืม แป๊บนึงแป๊บนึง โคตรมั่วเลย โคตรมั่ว บอกได้เลยว่าโคตรมั่ว เฮ้ยมันฟาดฟาดไม่ทันฟาดไม่ทัน ว้าย นี่แน่โอ้โหทำไมกูปิวแทนวะ เออโดน อืม อันนี้แค่ยึดฐานก็พอแค่ยึดฐานแค่ยึดฐานให้ได้ก็พอเฮ้ยกระตุก โทษทีนะทุกคน ฟาดไม่ถึงเลยอะตีช้ามาก <laughs> ตาหักไปดิเออ เฮ้ย skill ultimate ผมมาแล้วเดี๋ยวต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ ขว้างระเบิดไปก่อนเฮ้ยโดนโดนไอ้ฮุกโดนระเบิด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอืม โดนอยู่ตัวนึงก็โอเค นี่แน่ขว้างระเบิด ไม่นะ อืม เย้ <laughs> เฮ้ยทุกคนผมจะชนะแล้วจะชนะแล้ว เย้ วู้ฮู้ ตัวอลิสมันต้องแบบจับจังหวะดีๆอ่ะเออถ้าแบบกระโดดพลาดหรืออะไรเงี้ยหรือตีมั่วเรียบร้อยเมื่อกี้ผมก็กดมั่วไปเยอะเหมือนกันอะ <laughs> เห็นว่าแบบ อีกนิดเดียวอ่ะศัตรูมันจะตายอยู่แล้วอ่ะผมตีไม่ถึงอ่ะขว้างระเบิดแม่งเลยตายจบ เฮ้ยมีคนเล่นอลิสเหมือนกันเอาแล้วอลิสฝั่งไหนเจ้าโหดกว่ากัน ขว้างระเบิดไปแล้วโดน ต้องระวังปีเตอร์ให้ดีๆนี่แน่นี่แน่ โดน ให้ต้องให้ศัตรูอยู่นอกเขต เฮ้ยทำไมกูตีมั่ว <laughs> กระตุกเล็กน้อยไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย อืมฟาดหน้าไปดิ มาแล้วเออ อืมโดน เฮ้ย นี่ไงนี่หวดหวด เฮ้ยโอ้โหไอปีเตอร์ ว่างระเบิด นี่หวดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าตกอย่าตกอย่าตายไม่เย้เกือบไปแล้ว เก็บเลือดก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อน แป๊บหนึ่งนะเพื่อน โอ้ยโอ้ย สวยเพื่อน เยี่ยมเฮ้ยโหดจังวะ เคลี้ยงระเบิด นี่แน่นี่แน่ อ้อ ตอนนี้เรานำอยู่ทุกคนเรานำอยู่สองแต้ม ฝั่งนู้นได้แค่แต้มเดียว เฮ้ยระเบิดสวยชอบระเบิดคว้างมาเลยไปแล้ว โอ้ย เฮ้ยกดผิดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืมหวด เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้ตรงไกลๆมันจะจิ้มมันจะจิ้มโอ้ยจิ้มโดนแล้ว คว้างระเบิดดักไว้ก่อนนะบอกเลย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ว้าย โอ้ย โอ้ย อืม อืม โอ้ย ไม่นะกูเปิด skill ผิด โคตรจะมั่วเลย อยากได้เลือดอยากได้เลือดอยากได้เลือด ขอบคุณครับ ไม่ต้องโคตรมั่วโคตรมั่วบอกเลยว่าโคตรโอ้ชนะว่ะ เฮ้ยโคตรมั่วบอกเลยว่าโคตรมั่วแป๊บนึงนะผมขอรับของแป๊บนึงอันนี้ โอเคการ์ดอ๋อเย่ เฮ้ยเอา ได้ตัวธนู เฮ้ยโรบินเหรอ โอเคเดี๋ยวค่อยไปฝึกเล่นกันแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่โหมด Battle Royale ไม่ใช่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  โอ้โหปีเตอร์สองตัว สายปั่น โอ้ยโอ้โหจับจังหวะผิด ไม่นะ ไอตัวหมาป่าไอหมาป่า เฮ้ย ไอหมาป่าช่วยด้วย ตก ตกไปแล้ว ไอหมาป่า หมาป่ามันโหดนะ ไม่ไง โอ้ยมึงโกรธอะไรกูปะเนี่ย มึงโกรธอะไรกู ไม่แน่ ช่วยด้วยเพื่อน กูเป็น support นะ โอ้ยเฮ้ย แย่ละตานี้แพ้แน่ว่ะ ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้ย อืม อืม ขว้างระเบิด <laughs> ไม่นะ เฮ้ยกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ว้ายไอหมาป่า ไม่ นี่ไง เฮ้ยคะแนนสองสองเท่ากันแล้วเอาแล้วโว้ยเอาแล้วโว้ย ดึนดึน ดึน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 เออ นี่ หวด ฮุกฮุก เก็บเลือดก่อน ฮุกโอ้ยเย้วู้โอ้นึกว่าแพ้ซะแล้ว ดีนะมาได้เปรียบตอนท้าย เฮ้ยเมื่อกี้ rank up เหรอ เมื่อกี้ rank up แน่ๆเลยโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเมื่อกี้ผมถึง rank อะไรแล้ว ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยโอ้โห เจอฮุกว่ะ เฮ้ยฝั่งเราก็ ไหวอยู่มั้ง น่าจะไหวอยู่ เฮ้ย อืม แย่ละแย่ละ นี่ไงฮุกเหรอฮุกเหรอเจอกูฮุกหน้าไปดิไม่ ชู้เก็บเลือดก่อน โอ้ย จะคว้างระเบิด จะคว้างระเบิดนี่ไงโดนไปดิ อืมโหแรงอยู่เหมือนกันนะ อืมเฮ้ยหัว กระโดดกระโดด กระโดดฟาดก็แรงอยู่เหมือนกันนะ อืมอืม แย่แล้ว เฮ้ยระเบิดเยี่ยม ขว้างใส่หน้ามึงไง <laughs> เอาระเบิดขว้างใส่หน้ามึงเลยเออ โอ้ยไม่ได้จับจังหวะไม่ถูก แย่แล้วแย่แล้ว ไม่ไง ไม่ไงหวดหน้ามึง โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ แย่แล้วมันจะชนะแล้ว ไม่โดนเลยเย้ แพ้ว่ะ ไอ้ยา ป่วย โอ้พลาดพลาดพลาดจับจังหวะพลาดสุดๆผม panic อะจับจังหวะพลาดเออแพ้แพ้แพ้แย่แย่แย่เออใช่ด้วยจริงๆด้วยผม rank up แล้ว แป๊บนึงนะไหนดูหน่อยอ๋อ rank gold เย้ ปิ๊งมอง แค่นี้เหรอ ผมมีกล่องพิเศษให้ จ้าชิ้นส่วนอย่างน้อย มา ต้องแก้มือเมื่อกี้พลาดจับจังหวะพลาดเพราะแก panic เกินไป ขอแค่แบบไม่ต้องเจอไอตัวฮุกก็พอ ไอตัวปืนน่ะ ตัวอะไรก็ได้ตัวอื่นน่ะที่ไม่ใช่ฮุก เอ้ยได้อยู่ มา ปึ๊บขว้างระเบิดไปแล้วเออโดนโอ้ยแม่งกระแทกหน้ากูปิวเลย โอ้ยโอ้ย ไม่ได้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 จริงๆ แม่ง โอ้ มึงกดอะไรกูปะเนี่ยอืม เออ อืม สงสัยจะแพ้อีกรอบนะ อืม อืมโอ้โหอย่างมั่วเลยกูบอกตามตรง หวด หวดตอนกระตุกด้วยนะ อืม เออ เอาไป fuck you god เออ เฮ้ย เดี๋ยว skill ยังไม่พร้อมเลยสักอัน เวน เวนเอ้ย เวน อ้า กูไม่ยอมมึงหรอกเออวู้ฮู้ หวด <laughs> ยื้อไปก่อนเพื่อน skill ยังไม่มาเลยสักอันเฮ้ยมาแล้วขว้างระเบิดไปดิ เฮ้ยแมวมันจะจ้วงผม เฮ้ย skill กูไม่มาสักอันเลย ไม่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 นะ อย่าไปโล อืม โอ๊ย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  แล้วก็เพื่อนเราจะไม่ยอมให้มันชนะใช่ไหม กูฟาดอะไรของกูวะเนี่ย ว่างระเบิดไม่รู้ใครจะโดนแมวโดนครับ จังหวะนี้ล่ะ อืม โดน เฮ้ย เออ ว้าววู้วู้ วู้ชนะ โอ้ โอ้ย เอ็ม วี พี ไปดิ Come on man yeah <laughs> ใจหายใจคว่ำหมด <laughs> Yeah เอ็ม วี พี เว้ย บอกเลยว่า โอ้โห เป็น support ที่ดีจริงๆ ถึงแม้ว่าเปิดมาตอนแรกอาจจะเละไปหน่อย แต่สุดท้ายก็ชนะ โอ้โห ดีนะ ตั้งสมาธิได้ทัน <laughs> โอ้เกือบไปแล้ว ตัวลิสนี่มันก็โหดดีนะ ถ้าเล่นเป็นถ้าเล่นแบบดีๆนะ แบบไม่ได้เล่นแบบ panic แบบผมเมื่อกี้นะ <laughs> ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย